ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อนี้นะครับมากับบรรยากาศสุดพิเศษครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับนี่ครับพบกับนะครับ คลังเกษตรยนต์คาราวานแจกยิ้มของเรานะครับเมื่อนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านหนองนกเขียนนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้นะครับ พาหมอลำนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมกันนะครับมวลๆ แล้วก็มีนะครับรถมาโชว์มีของมาแจกมีเกมมาเล่นแจกอย่างเดียวนะครับคาราวานแจกยิ้มกับอิเซกิคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับมาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ อ่าด้านหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องนะรถรถกันหัวหน้ารถมา อ่า ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีนะครับรถไถนะครับมาโชว์นะครับสองรุ่นนะครับเมื่อนี้เอาอิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับขนาดห้าสิบสี่แรงม้านะครับ กับอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สองขนาดสี่สิบสองแรงม้านะครับ โปรโมชั่นดีๆต้องที่นี่นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับอ่าเดี๋ยวพามาชม ต่อนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ครับลดแลกแจกแถมนะครับรับตีเทอร์รถเก้าวอมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับอ่ามาแล้วหางเครื่องมาแล้วเพิ่งหางเครื่องกันนะ
สองสาวเล้าใจของเราจากอำเภอ
อ่า
ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นไดพ่อแม่พี่น้องงามอยู่หางเครื่องผมอ่า มีเกมไม่เล่นนะครับมื่อนี้มาเบิ้งครับอ่า นะครับมื่อนี้มีเกมมากนะครับเขามีของมาแจกนะครับหลากหลายนะครับเบิ้งแน่พ่อพี่น้อง มามาป๋องปลากระป๋องซีอิ๊วน้ำตาลนะครับนี่มาให้พ่อพี่น้องนะได้ เล่นได้ม่วนกันนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปชมกัน เห็นบ่ครับเนี่ย เบิ้งนี่นะครับโอ้ย เดี๋ยวพ่อพี่น้องนะครับสำหรับพ่อพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับ งานต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปแจ้งพิกัดสำหรับงานต่อๆไปเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็เอารถไปชมนะครับสองรุ่นนะครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับขนาดให้สี่แรงม้านะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่านะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับ ยางหน้าใหญ่นะครับเบิ่งแนวพ่อพี่น้องนะครับ คานหน้าใหญ่นะครับอ่าครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ เทอร์โบ direct injection จวดจวดครับจวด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 เลย ครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับกับมีเงินซอยดาวนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิเอารถเก่ามาแลกมา turn ก็สามารถเฮ็ดได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมา แจ๋วๆเลยครับวันนี้นะพามาชมบรรยากาศกันครับสำหรับงานอิเซกิคลังเกษตรยนต์คาราวานแจกยิ้มครับวันนี้ที่อำเภอวังสามหมอ นะครับจังหวัดอุดรธานีโอ้ sorry sorry บ่แม่นครับพ่อแม่พี่น้องว่าผิดอีกแล้ว ลืมตลอดเลยผมขอโทษขออภัยอำเภอศรีธาตุนะครับบ้าน หนองนกเขียนอ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ก็เห็นบ่ครับหางเครื่องเข้าครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาร่วมงานนะครับ ได้รับของแจกของแถมกันไปทุกคนนะครับ รับของแจกของแถมกันไปทุกคนนะครับมีการเล่นกอเล่นเกม นะครับมีน้ำข้าวปุ้นแจกพร้อมอ่า เห็นบ่ครับนี่ขับบอกข้าวปุ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้กินพร้อม นะครับมีการแจกกันมีเกมการเล่นนะครับ เดี๋ยวฝากบรรยากาศยาวๆไปครับพ่อพี่น้องนะครับไปเบิ้งเบิ้งฟังล่ำไปฟังล่ำไปอ่ามันเดี๋ยวฟังล่ำกันไป อ่ามาฟังล่ำน้ำกันครับพ่อพี่น้องนะครับกับอิเซกิคลังเกษตรยนต์นะครับคาราวานแจกยิ้มนะครับมื้อนี้นะครับ อ่าครับ อำเภอศรีธาตุครับจังหวัดอุดรธานีครับหนองนกเขียนหนองนกเขียนมาท่านนะครับ ของแจกของแถมหลากหลายนะครับ ครับ ทางเกษตรยนต์ไปใช้มีรอยยิ้มไปแจกอยู่นั่นตลอดนะครับพ่อแม่น้องนะครับ ติดตามพวกเขาได้นะครับได้ที่ Channel นะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ เป็นไงครับพ่อพี่น้องงามบ่ครับผู้สาวนะครับพามาชมนะครับกับ YouTube Channel นะครับของเรานะครับถ่ายทอดสดกันไปครับพ่อพี่น้องนะครับฟังล่ำกันไป ช่วงนี้เขาก็ warm up อยู่สั่นเป็นเต้น warm กันครับเดี๋ยวจักหน่อยนะครับจักหน่อยจักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะ ได้รับชมกันนะครับ สำหรับอิเซกิคลังเกษตรยนต์คาราวานแจกยิ้มครับ ลูกค้าก็ทยอยทยอยกันเข้ามานะครับยังหนาแน่นแล้วตอนนี้ นะครับอ่าเพิ่นเต้น warm เสร็จแล้วเพิ่นสิเอาแล้วได้บัตรที่นี่มันสิไปอีหลีได้บัตรที่นี่ อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยเขาจังมาไล่สดกันต่อครับพ่อพี่น้องนะครับ ฝากไว้นะครับกับอิเซกิคลังเกษตรยนต์นะครับคาราวานนะครับแจกยิ้มของเรานะครับ วันนี้นะครับที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีของแจกของแถมมากมายนะครับ อ่าพร้อมกับเอารถมาโชว์นะครับมีข้าวปุ้นมาสู้กินนะครับมีของแจกของแถมมีของติดไม้ติดมือทุกคน นะครับอ่าไว้พบกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ